นี่ครับอยู่ในป่าครับ
เดินหน้าใหม่ก่อน เดินหน้าใหม่ตีท้ายมานี่ ขับรถอะ ไม่ได้ไม่ได้
มามามา มาอีกก่อนพี่
ขวาไปเลยขวาไป ขวาไป ขวาหมดเลยขวาหมดเลยซ้ายด้วย
มาเอา พอไหมอ่ะ ยาวเลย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  ขึ้นขึ้นโอ้โห สุดยอดสุดยอด นี่ครับลงเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เสร็จภารกิจครับ
โอ้โห
ไปขึ้นรถ
กระจก เอาพี่
เดี๋ยวโอเคครับ <laughs> โอเคครับผมไปครับทีนี้เดินทางกลับครับผม
ลุยกันต่อออฟโรดออฟโรดดูทางก่อนพี่
ลุยกันต่อครับ ดูทางครับผม
โอ้โหสุดยอด ดูในนี่มันแคบๆแต่ตรงนู้นมันเลี้ยวยากมันเสียวมากเลย
โอ้ย เสียวกระจกคนนี้ โอ้ โอ้โห อีกหนึ่งภารกิจครับทีนี้
ดูทางก่อนครับตอนนี้แต่ว่า
ดูทางก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ดูพลังดูทางนะครับ เดี๋ยวพาไปรับเจ้าโกปีอีกเนาะร้อยสี่สิบนะครับ แอล ซี Super Game เนาะกลับบ้านครับทีนี้ รับกลับครับรับกลับนะครับลง แขนยาวเสร็จแล้วก็ไปรับคันเขียวกลับต่อครับผมไปครับผมแต่ตอนนี้ดูทางก่อนครับทางแคบมาก โอ้โห
เราไม่กลัวเราทางวันนี้
โอ้ โอ้ยไอตอนเราขึ้นเมื่อกี้มันยังเสียวอยู่กัน โอ้ โอ้ขาขายังสั่นอยู่ตอนรถไปโคขึ้นอ่ะมันความรู้สึกเรามันลอยขึ้นอ่ะ มันสูงมันสูงมันโอ้ย โอ้ คือเราไม่เคยขึ้นแบบนี้เรา พอมันลอยขึ้น
ไม่กล้าเดินเมื่อกี้เป๋เลย
ครับ
ไปเห็นไฟไฟเบรกไม่ติดอยู่เนี่ยตอนเนี้ยคิดว่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ ครับโอ้
ขาออกออกไม่ได้เนี่ย
ขาออกครับน้อง
ถ้าเอาลงไปรับหน้าออฟฟิศ
โอ้ขาออกต้องเดินออกครับ
มันเปียก
ครับ
ถ้ามันแห้งไม่เป็นไรเนี่ยที่มันเปียก
อ๋อ เนี่ยนะครับน้องเนี่ยโอ้
นี่ไงยุบเท่าไหร่แล้วนะ
ดูทางเข้ามาเมื่อกี้ครับท่านผู้ชมโอ้ ตอนออกต้องเดินกลับแล้วครับไปรับอยู่โน่นแล้วครับโอ้ทางมันเปียกครับท่านผู้ชม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
โอ้เรามาเห็นนี่ถึงรู้เนี่ย
โอ้โห
มันถึงว่ารู้ว่ามันหนักนะ ไอเราขี่ข้างหน้าเราไม่รู้ครับน้องโอ้โห
รู้เรายุบคิดว่าไปไม่รอดแล้วกันนะ
ครับ โอ้ นู่นนี่อีก
นี่ไม่นั่น
โอ้โห
โอ้
นี่คือทางที่เรามาแล้วก็เราจะก้ลับทางเดิม
โอ นี่คือทางที่เรามานะครับท่านผู้ชมโอ
โอ้โห
้ โอ้ทางยุบแบบนั้นเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
ไอเราไปนึกว่าสบายๆอยู่ไอเราเห็น
กี่ตันนะพี่เมื่อกี้กี่ตันนะ
ยี่สิบเท่าไหร่ครับน้อง
ประมาณยี่สิบห้า
ยี่ห้าตันโอ
ยี่สิบห้าตันเล้ยเมื่อกี้ ยิงเพลาสองยิงเพลาคู่เลยเมื่อกี้
เนี่ยผมชอบเมื่อกี้เนี่ยดอกยิงกะเพราไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยเห็นกดปุ่ม
โอ้โห
ต้องมีอะไรสักอย่างนะครับน้องโอ้
รอยรอยรอยยิงเพลาอันรอย
ยิงสองเพลา
ครับ
ยิงสองเพลาเข้าสโล
อ๋อ รถ สองเพาเนี่ยเพาเดียวก็ได้สองเพาก็ได้อ๋อ
แต่เพลาเดียวมันติดตั้งแต่ติดตั้งแต่แถวนี้ก็ติดแล้วเพลาเดียวอะ
ครับ ครับน้องครับ ผมนึกว่าไอ้ถ้าเป็นเพาคู่นะเพาสองเพาเนี่ยก็ทำงานพร้อมกันไปเลย
ใช่ไหมมันมันมันมีสองเพลาอะแหละแต่
ครับ
แล้ว
ว่า
รถทุกดินอ่ะมันไม่เพลาเดียวอ่ะ
มันมัน เพลาเดียว
ครับ
รถทุกดินเพลาเดียวใช่ไหมครับ
แล้วทุกดินสองเพลานั้นนะ
คุยนู่น เห็นเห็นไหมนู่น
สองเพา
โอ้ยสองเพลานั้นแหละ
ครับอ๋อ
นู่นนู่นโอ้แมวตกใจหมด เป็ดน้ำเยอะแยะเลยพี่ น่าเลี้ยงนะสวย
นี่ครับทางออกไปครับท่านผู้ชมเนาะนะครับนี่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 โอ้ นี่ครับ
เข้าป่าซาวารีนะทุกไมโคร
เข้าป่าซาวารีครับท่านผู้ชมโอ้โห ผมก็ไม่อยากเชื่อเอาเราเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยนะครับทางป่ารกๆเนาะ แคบๆนะครับ ออกไปแล้วครับรออยู่ปากทางนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามกันครับ
โอ้สุดยอดเนี่ย
มาถึงปากทางออกแล้วท่านผู้ชม โอ้ นึกว่าเราจะลงตรงนี้ครับท่านผู้ชมมาตอนแรกนี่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 นึกว่าลงตรงนี้ครับโน่นข้างในนู่นครับโอ้
ถามว่าถามว่าไม่แล้งถามว่าช่วงแห้งแล้งจริงลงถึงชายเลเลยนะ
ใจหายครับ ครับ
ลงไปถึงนู่นเลยอ่ะ
อืม
ไม่พ้นไม่พ้น
ไปครับผมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่โน่นครับตอนขึ้นรถคันเขียวครับท่านผู้ชมนะครับ
ไอ้เขียวไอ้เขียวหมดงานนะนี่เนี่ยไอ้แค่นี้ก็นี่งานเดียว
โอเคครับผม เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวเจอกันครับผมแฮปปี้เก้านะครับ
จะไปอยู่ไหนเจ้าเข้าในนู้นนะ
อ๋อนี่ก็ห้ามเข้าแล้ว
เอา ใกล้ถึงแล้วครับท่านผู้ชม
เข้าเข้าไปถ้าหากว่าเราลงไปเห็นไหมทางซ้ายมือที่ซ้ายมือมี
ใช่ใช่
ครับ
บอกมีที่ดีตรงนี้แมคโครลงอะซ้ายมือเนี่ยลงทางนี้แหละ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ ใกล้ถึงแล้วครับเหลือร้อยเมตรครับผม
เนี่ยเข้าไปทางเนี้ยเป็นโดมเลย
เข้าไปลึก
นะครับถึงแล้วครับ
เนี่ยแมคโครอยู่ตรงนี้แมคโครนะ
นี่ครับ
กดตรงนี้นะว่า
น่าจะทำบ่อตรงนี้ครับอ๋อ
ทำให้เป็นบ่อเล็กแน่เลยผมว่า
ไหนครับ
ซอยบ่อ
โอ้โห จอดอยู่ครับสปิโตโมครับผม
เอ่อซูมิโตโม่สองร้อยของใครวะ สองร้อยไม่รู้จักแต่ว่า
เนี่ยอันนี้คันนี้ครับเนี่ยครับ รถเจ้าของอ่ะ
นี่ เนี่ยมันนี่จะของแล้ว
ครับ
เนี่ยกับคนที่ว่ารวยเดียวเพื่อนในตำบลท่าทอง หมดเลย
ปิ๊บปิ๊บ โอ้ตรงเลี้ยวออกไปนู่นเลย
คืออ๋อคือเครื่องนอกขึ้นข้างในครับน้อง
เป็นไง
ข้างในเลยโอ้โห
โอ้ โอ้
นี่ครับ โอ้โห โอ้ สุดยอดเลยครับผม
พี่เดี๋ยวรถอยู่นี่นี่แบบ พี่เดี๋ยวเดินมาอย่างนี้เดินมา
โอ้ลงตรงนี้ครับขึ้นตรงนี้ครับ
อยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้โห โอ้ทางแคบนะครับเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้
นี่ยกล็อกสโลแล้วอีกแล้ว
ไม่แม่นี่ไฟถอย
อ๋อไฟถอย
มาแล้วครับถึงแล้วครับ รอรถครับทีนี้ครับผม
นี่ตอนนี้อันนี้เนี่ยเหยียบคลัตช์ปั๊บเนี่ยเป็นสโลว์
รอรถครับผม ครับอ๋อ
อ่าเหยียบนี่นี่นี่สองวาล์ว
สองเผาอ่าก็จะเข้าใจแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวลงไปถ่ายก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วเนาะนะครับวันที่ยี่สิบสามวันนี้นะครับ ยี่สิบสามแล้วเนาะนะครับมาแล้วครับ เสร็จงานแล้วครับจากขุดวางท่อเนาะเมื่อกี้นี่นะครับ รับต่อเลยครับ รับกลับบ้านครับนี่ครับ มากับน้าอองนะครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด ทีเดียวครับ ผมไม่ได้กลับกับพวกเรานะครับผม ครับเพราะเรามาเป็นทีมวันนี้ โอ้ มาครับมาครับ มาครับ โอ้ มาครับ เอาครับผมเอาเอามาเนี่ย โอ้ นี่ครับนาอองครับเสียเล่ครบครับครบทีม โอ้ นี่ครับต้องเปิดประตูนะครับท่านผู้ชมเนาะต้องเปิดประตูข้างเนาะก่อนจะขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัย เอาละครับ มาเองครับมาเอง โอ้ โอ้ เอาแล้วเอาแล้ววะเนี่ย โอ้จะเดินขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> เดินขึ้นเลยครับเดินขึ้นเลยครับวันนี้ อันนี้สั่งการครับสั่งการ โอ้ เล่นเดินขึ้นเลยครับวันนี้ครับ โอ้ ลูกพี่หาแล้ว อ๋อเรียบร้อยครับ โอ้ เอาเสียวด้วยโอ้ โอ้ เรียกเสียว โอ้ โอ้ นิ่มเลยเดียวโอ้ โอ้ นิ่มกิ๊ก โอ้
เคยขึ้นหนที่สอง
ครับอ๋อในครั้งที่สองอ๋อ โอ้ โอ้เดินขึ้นเลยครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ นะครับโอเคเนาะนะครับเดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเป็นตอนนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องตาแมคโครเสมิง YouTube นะครับเลแท็กเตอร์ทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับผมลาไปแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกลับบ้านแล้วสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี